สารประเภทอาหารตาบ้างคุณพรพัฒน์เนี่ยนะดอกทุ่งตะวัน
ค่ะ
ตอนนี้กำลังออกดอกสะพรั่งสวยงามมากนะครับที่จังหวัดลพบุรีนั้นหลายอำเภอทีเดียวนี่นะผู้สื่อข่าวของเราคุณสามารถคุ้มทรงธรรมพาไปดูปรากฏว่านักท่องเที่ยวนี่แห่ดูกันเยอะโดยเฉพาะเซลฟี่นะคุณนะ
อ่า
ดูเลยครับ
ช่วงนี้นะครับใครไปเที่ยวที่จังหวัดลพบุรี จะได้เห็นทุ่งดอกทานตะวันในหลายพื้นที่ เช่นที่อำเภอโคกสำโรง พัฒนานิคม และชัยบาดาล เกษตรกรจะปลูกทานตะวันหลังเก็บเกี่ยวพืชหลัก และจะออกดอกบานเต็มท้องทุ่ง รับฤดูการท่องเที่ยวช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงต้นปีหน้า ทุ่งทานตะวันแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ เป็นของพี่ละออทิพย์ซึ่งปลูกทานตะวันมากว่า 10 ปี ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมจำนวนมาก โดยจะเก็บค่าเข้าชมคนละ 10 บาท ปล่อยให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถ่ายภาพเซลฟี่เป็นที่ระลึกได้ทั้งวัน
ต้นๆเลยก็มีคนมาแล้วก็มาเห็นดอกทานตะวันเนี่ยค่ะแล้วเขาก็เห็นมันสวยดีเขาก็เลยมากันเรื่อยๆค่ะ ที่จำได้นะคะ ค่ะ แหล่งท่องเที่ยวค่ะแล้วก็พอทีต่อมาก็จังหวัดเขาส่งเสริมอะค่ะ ค่ะ ก็เลยปลูกมาเรื่อยๆ
สนุกสนุกทานตะวันก็อร่อยทานตะวันก็อร่อยมีทานตะวันให้ชิมด้วย เข้ามาปุ๊บก็มีให้ชิมเลย
แล้วคิดว่าจะมาอีกไหมฮะในปีต่อไป
มาค่ะต้องมาไม่แน่ไม่แน่ปลายเดือนเพราะว่าดอกมันจะออกเต็มที่ อาจจะมาอีกเพราะว่าถ้ามันออกได้เต็มที่กว่านี้มันจะสวย
ภายในสวนของพี่ละออทิพย์ยังมีสินค้าแปรรูปจากเมล็ดทานตะวันหลายชนิด ทั้งเมล็ดทานตะวันอบแห้ง เมล็ดทานตะวันอบน้ำผึ้ง มีชาวบ้านสาธิตวิธีการคั่วเมล็ดทานตะวันให้นักท่องเที่ยวได้มาลิ้มลอง เพิ่มรายได้ให้คนในท้องถิ่นช่วงนอกฤดูกาลเพาะปลูกได้ ปีนี้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีจะใช้ทุ่งทานตะวันเป็นที่เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีอย่างเป็นทางการในวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนี้คาดจะมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมความงามของทุ่งทานตะวันกว่า 500,000 คน
จังหวัดลพบุรีมีจุดขายด้านการท่องเที่ยวที่สำคัญ โดยเฉพาะการท่องเที่ยวทางธรรมชาตินั่นก็คือทุ่งทานตะวัน ซึ่งจากนี้ไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกากลางๆพฤศจิกาไปจนถึงประมาณกลางมกราผมเชื่อว่าจะเป็นช่วงบรรยากาศของอากาศเย็นสบายกับความงดงามเหลืองอร่ามของทุ่งทานตะวันแห่งนี้ เกษตรกรเนี่ยก็ยังมีรายได้เสริมจากการที่นำรถอีแต๊กนะครับมาบริการนักท่องเที่ยวเพื่อเข้าไปเที่ยวชมทุ่งบริเวณด้านในนะครับรายได้ก็ต่อวันเป็นพันบาท
ช่วงที่สวยและงดงามที่สุดของทุ่งทานตะวันคือช่วงสายๆ แนะนำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมกันตั้งแต่เช้า เพื่อจะได้ภาพสวยและอากาศไม่ร้อนเกินไป ถ้าเดินไม่ไหวนะครับ ทางสวนก็มีรถอีแตนบริการนั่งชมทุ่งด้วยครับ สามารถคุ้มทรงธรรมสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน